สวัสดีครับ คลิปนี้ ไม่มีอะไรมากนะครับ จะมาชวนพูดคุยกันนะครับ เนื่องจากตอนนี้อย่างที่เห็นนะฮะเลเวล 40 แล้วนะครับ ก็จะเกิดคำถามว่า 40 แล้วทำอะไร <laughs> ไม่ใช่อายุ 40 นะฮะ <laughs> ไม่ได้มาชวนวางแผน <laughs> อะไรคืออย่างนี้ฮะ คือพอเลเวล 40 แล้วเนี่ย มันก็จะตันอยู่ตรงนี้นะครับ ณ ขณะนี้นะ ณ ขณะนี้ ทีนี้ในแต่ละวันเนี่ยทำอะไรบ้างนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะบอกในส่วนของผมก่อน ว่าในแต่ละวันเนี่ยผมทำอะไรบ้าง ในช่วง เลเวล 40 แล้วเนี่ย ก่อนอื่นเลย การกระทำเนี่ยมันจะต้อง based on หรือขึ้นอยู่กับว่า เราจะเป็นสายจ่ายน้อยลง <laughs> เพราะจ่ายมาเยอะแล้วนะฮะ ก็ไม่เยอะหรอกใช้คำว่าเยอะไม่ได้ก็เรียกว่าพอสมควรนะครับ เพื่อศึกษาตัวเกม แต่ตอนนี้เลเวล 40 แล้วเนี่ย เราก็จะอยู่แบบ นะ ก็คือต้องอยู่แบบพอดีพอดีไปแล้วล่ะนะครับ เพราะฉะนั้น กิจกรรมในแต่ละวันเนี่ย จะทำอะไรบ้างนะฮะ เอาง่ายๆเลย เอาที่เป็นอีเวนต์ปัจจุบันก่อนนะครับ ในส่วนของ อีเวนต์ที่ สามารถบุกเข้าไป ในแต่ละด่านนะครับ แล้วก็เก็บเพชรในด่านที่ 10 อันนี้เพื่อนๆคงจะรู้กันแล้วนะครับ เป็นอีเวนท์ที่อัปเดตมานะครับ ตั้งแต่วันที่ 9 กุมภาแต่ที่เด็ดไปกว่านั้นก็คือผมจะเข้าไปฟาร์มครับ ผมจะเข้าไปฟาร์ม คือปล่อยฟาร์มทิ้งไว้ตลอดเลย แล้วบางคนอาจจะสงสัยว่า อ้าวจะฟาร์มทำไมอ่ะ ก็เลเวลมันตันที่ 40 แล้วนี่ นะครับ จะปล่อยฟาร์มทำไม นะครับ ก็มันตันไปแล้ว คำตอบก็คือว่าปล่อยฟาร์มไปเพื่อ 1 เก็บของรางวัลฮะ เก็บของรางวัลก็อย่างเช่น พวกตัว โยไกก็ดี หรือว่า ของที่มัน drop มา ซึ่งตอนนี้ของรางวัลมันจะ 2 เท่าถูกไหมครับ โดยเฉพาะตัวโยไกหรือว่าตัวของเนี่ยอุปกรณ์ที่เราจะได้มาเนี่ยนะครับ แล้วก็ได้เหรียญทองนะครับ XP เหรียญเนี่ยคงไม่ต้องพูดถึงและค่าประสบการณ์ และแถมเข้าซ้ำเนี่ยมันก็จะได้ของพวกนี้ นะครับ วนลูปไปเรื่อยๆนะฮะ อันนี้ก็กดรับให้ดูเนี่ยมันจะมีทั้งเงินทั้งพลังทั้ง ตัว ผลึกดาวอะไรพวกนี้นะครับ ก็เข้าซ้ำไปเพื่อสะสมของนะครับ ผมบอกตอนต้นแล้วว่าตอนนี้ผมเป็นสายฟรีอยู่ช่วงนี้ขอเป็นสายฟรีไปก่อน เพราะฉะนั้น สิ่งที่ผมทำได้ก็คือโยไกที่มัน drop มาเนี่ย ผมก็เอาไปขายครับ <laughs> ขายรอบนึงก็ได้หลักหมื่นอยู่นะ เพราะว่าผมขยายช่องเก็บของเนี่ย ขยายช่องเก็บของไป100ช่องแล้วมั้ง นะ120 ช่อง ใช่ไหม พอ ช่องมันเต็มตัวระบบออโต้มันหยุดผมก็ขายแล้วก็ได้ตัวเหรียญทองมานะครับได้ตัวเหรียญทองมาผมก็เอาเหรียญทองเนี่ยไปทำอะไรบ้าง นะฮะ เหรียญทองแน่นอนนะมันใช้ทำกิจกรรมได้เยอะแยะแล้วครับแต่ช่วงนี้เหรียญทองเนี่ยผมจะให้น้ำหนักในเลเวล40แล้วเนี่ยผมจะให้น้ำหนักกับพวกนี้มากกว่า คือพยายามสะสมเหรียญทองเพื่อมาอัพพวกนี้ ให้ได้30เนี่ยผมก็อัพได้30อยู่หลายตัวแล้วนะก็ยังเหลืออยู่1 2 3แล้วก็ไอ้พวกนี้ก็30แล้วล่ะ แล้วก็มีหลังๆเนี่ยที่ยังไม่ปลดล็อกเพราะเรายังไม่ได้ตัว โยไกซึ่งเราก็ต้องกดเข้าไปดูแล้วครับมันอยู่ด่านไหนแล้วก็ต้องลองไปฟาร์มดูแต่ว่ารู้สึกอัตราการ drop นี่มันยากเย็นเหลือเกินนะพอๆกับการเปิดเจอตัวม่วงอ่ะหรือยากกว่าก็ไม่รู้ <laughs> นะโอเคก็คือได้เงินมาจากการฟาร์มขายตัวละครนะครับขายตัวละครแล้วก็เนี่ยขายตัวละครขายไงบางคนงงอีกอ่ะขายตัวละครกดเข้าไปเนี่ย แต่ว่าขายไอ้พวก1ดาวเนี่ยขายได้ไม่กี่ตังค์นะฮะแต่พวก3ดาวขึ้นไปเนี่ยมันจะมีเตือนถ้าเกิดขายพวก3ดาวขึ้นไปใช่ไหม ก็ตอบใช่ไปสิ เนี่ยก็ขายกันอย่างเงี้ยนะครับซึ่งรอบนึงเนี่ยผมก็ได้อยู่ก็หลายหมื่นอยู่นะ ผมก็ขายไปก็ได้หลายหมื่นอยู่ก็เอามาอัพวิชาพวกนี้ นะครับเพราะว่ามันจำเป็นและอีกอย่างหนึ่งเงินเนี่ยมันก็ต้องไปใช้ในส่วนของไอเทมพอพูดถึงไอเทมเมื่อกี้ฟาร์มเนี่ย การฟาร์มนอกจากเราจะได้ในส่วนของ โยไกมาขายได้เงินแล้วเนี่ยนะครับแล้วเราก็ได้ส่วนของเงินด้วยถูกไหมเมื่อกี้มันจะมีเงินอยู่หลักร้อยไงในแต่ละรอบที่เข้าอ่ะ ตัวไอเทมที่ได้ถามว่าเอามาทำอะไรก็มาผสมบ้างนะครับขายคงไม่อะฮะแล้วก็หลักๆถ้าไม่เอามาผสมวัดดวงว่าได้อะไรเนี่ยนะฮะถ้าไม่เอามาผสมวัดดวงว่าได้อะไรเนี่ยผมก็จะเอาไป ออฟในตัวของ ผู้เล่นอ่ะเปิดให้ดูกันเลยเนี่ย นะฮะซึ่งของผมก็ยัง กองแก๊งอยู่ <laughs> ก็ยังกองแก๊งอยู่นะฮะยังเห็นว่ายังมีแบบ ยังมีม่วงบ้างอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยมันก็ยังได้ไม่ค่อยเต็ม capacity อะนะมันน่าจะได้ดีกว่านี้เพราะฉะนั้นช่วงเวล40เนี่ยมันจะเป็นช่วงที่ เขาเรียกว่าอะไร อยู่ในวัยกลางคนแล้ว <laughs> ความท้าทายในการ ลง arena มันจะน้อยลงมันจะเป็นช่วงเก็บหอมรอมริบและช่วงนี้นะครับเพราะฉะนั้นไอเทมที่ได้เนี่ยผมก็จะมาออฟในส่วนของ ของตัวไอเทมหรืออาวุธอุปกรณ์ของตัวละครนี่แหละครับพยายามผลักดันเขาให้ขึ้นไปถึงขั้นสูงสุดให้ได้คือให้มี6ดาวนะครับ ให้มี6ดาวแล้วบวกไปถึง5นู่นแหละ นะครับเพื่อให้สามารถไปถึงจุดสูงสุดของเขานะครับสิ่งที่เราจะควรที่ใฝ่ฝันตอนนี้ก็คือ นอกเรื่องตัวละครเนี่ยก็คงจะใฝ่ฝันน้อยลงแล้วล่ะเพราะว่าที่ผ่านมาดวงมันก็ไม่ดีแต่ว่าเราก็อาจจะเดี๋ยว วันดีคืนดีเก็บ ผลึกดาวได้เยอะก็อาจจะไปลองเสี่ยงเปิดดูหรือไม่ก็เราได้ตัวม่วงมาแล้วก็ค่อยเอามาบวกให้ได้6ไม่ใช่เอามาเลี้ยง <laughs> ให้ได้6ดาวนะครับแล้วเราค่อยเอาไปผสมดูเหมือนคลิปที่ผ่านๆมาเผื่อจะโชคดีนะครับผมคิดว่า ผมยอมอดทนเลี้ยงให้ได้6ดาวไปแล้วไปบวกดีกว่านะครับดีกว่าปล่อยให้เป็น5ดาว4ดาวผมว่าโอกาสลุ้นตัวดีมันน้อยนะความคิดส่วนตัวนะ แต่ว่าก็มีเพื่อนที่เขา ไปลองทำมาเหมือนกันนะเลี้ยงให้ได้6ดาวแล้วเขาก็ไปบวก6ดาวสีม่วงนะแล้วก็ได้ตัวดีๆมา อย่างตัวกลิมเหมือนของผมเนี่ยเขาก็มีคนได้มาเหมือนกันนะ ก็โอเค ก็เรื่องของการฟาร์มตอนนี้ที่ผมฟาร์มอยู่เนี่ยก็เพื่อเนี่ยหาเงินมาอัพตัว skill ของทีมแล้วก็หา item มา op ในส่วนของ ตัวละครนะครับอันนี้คือกิจกรรมที่1ที่ทำอยู่ช่วงนี้ช่วงนี้ทำบ่อยเพราะว่าฟาร์มเนี่ยของมัน2เท่าไงต้องรีบนะเพื่อนๆแล้วก็เวลก็ขึ้นดีด้วยนะเพราะฉะนั้นพลังงานเนี่ยไอ้น่องไก่อะไรเนี่ย <laughs> จำเป็นมากนะครับส่วน กิจกรรมสุดฮิตของวัย40เอ้ยของเวล40นะครับคือนี่เลย ล่าอสูรฮะจำเป็นมากอุ๊ยเข้ามาเห็นเต่าล่าเลยแล้วกัน <laughs> ผมเป็นคนชอบตีเต่าแล้วเพราะรู้สึกว่าเต่าเนี่ยเข้ามาตีเนี่ย รอบเดียวมันจบไงยิ่งเต่า7เนี่ยเต่า7 <laughs> เต่า7เต่าเลเวล7เต่าระดับ7ดิ แหมเข้ามาแล้วอดไม่ได้เห็นเดี๋ยวเพื่อนแย่งขอแวะแป๊บนึงนะ นะขอแวะตีเต่าแป๊บหนึ่งรู้สึกว่าเต่าเนี่ย มันจะโอเคกว่าไอตัวอสูรนู้นนะอสูรนู้นต้องเข้า 3-4 รอบเนี่ยกว่ามันจะม่องเท่งอะเลเวล7อะนะ แต่ว่าเนี่ย เต่าเนี่ยยังมีลุ้นรอบเดียวได้แต่ว่าต้องรู้ step มันนะ step มันก็เดิมๆนะผมว่านะ step เต่าเนี่ยมันจะมีแบบโหดตอนท้ายอะที่มันปล่อยแสง3ชุดอะซึ่งเราอย่าไปหยุดตีเด็ดขาดรอวิ่งอย่างเดียวเนี่ยไอแสงเนี่ย มันบอกว่ามันมาแค่นั้นนะแต่มันจะลามเอ๊ะไอตัวนี้ทำไมมันยืนบื้อวะวิ่งสิเอ้ยยืนบื้ออยู่ได้ เอาตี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 โอเคเอากลับมาก่อนกลับมาตรงกลางกันนะแสงมาอะไรไหม แสงมาอยู่ตรงนั้นแหละครับแต่มันจะลามมาอีกเกือบครึ่งทางนะครับเพราะฉะนั้นอย่าประมาทกับปลายแสงเข้ามาอยู่ตรงกลางก่อนนะเดี๋ยว step รัวมันยังไม่มาพอมันใกล้ตายเดี๋ยวมันปล่อย step แสงรัว นะครับ ตีเต่า7ได้อะไรก็ได้อาวุธอะครับ แต่มันก็เป็นอาวุธที่ดีพอสมควรเนาะ ถ้าไม่เอาไว้ใช้ก็ไว้ออฟอะครับ ออฟมันก็ขึ้นได้ดีนะ เอามา หนี รู้สึกว่าการโจมตีแบบชุดใกล้เข้ามาแล้วล่ะครับ ใกล้เข้ามาแล้ว รู้ได้ไงการโจมตีแบบชุดจะใกล้เข้ามา แสงครับ มันจะมีแสงยืนรอตรงกลางเลย แสงที่เตรียมออกซ้ายขวาพร้อมกันนะครับ รอ นี่มาแล้วครับ ขึ้นมาเลย ต้องวิ่งขึ้นมานะครับ เพราะไอ้แสงวงกลมนั้นจะสาบเราเป็นหินนะฮะ แล้วเราตายแน่นอน นี่อดทนรอนิดนึง และหลังจากแสงตรงนี้ผ่านให้วิ่งแอบมาข้างครับ นี่มาลูกชุด ชุดที่1มาแล้วครับ ชุดที่2ตาม แล้วพอแสงกลมหายวิ่งกลับมาตรงกลางเลยครับ นี่ เห็นไหมครับ แล้วจังหวะจบก็อยู่ตรงนี้แหละครับ เพราะมันจะไม่มีวงแหวนเป็นหินแล้ว แล้วเราก็รีบจบมันตรงนี้เลยนะครับ จบสิจบ เฮ้ย โอ้ยจบอะสงสัยได้วิ่งกันอีกรอบเนี่ย มันจะปล่อยสเต็ปโหดอย่างเงี้ย สเต็ปมันจะเดิมๆนะครับ เตาอะจำให้ได้เหมือนที่ผมเล่นเมื่อกี้ ซ้ายทีขวาทีซ้ายทีขวาที แต่ว่าพอไฟแฉกออกซ้ายขวาเนี่ย ให้วิ่งขึ้นบนเลย เพราะกันไอ้แสงหินอะเรียบร้อย นอนยาว ขอเสียเวลา เสียมารยาท <laughs> แวะเข้ามานิดนึงนะครับ เพราะเต่า7เนี่ยนานๆโผล่มาเห็นทีเข้ามาเจอไม่นึกว่ามันจะเข้ามาตอนที่กำลังอัดคลิปนะฮะ ไปดูของรางวัลกันหน่อยว่ามันน่าสนใจขนาดไหนเนี่ย ช่วงนี้เงินเป็นของสำคัญนะครับ เนี่ยก็ได้มาก็ชื่นใจนะครับ ก็เอาไว้ ถามว่าเอาไว้ทำอะไร บางคนก็ไว้ผสมนะครับ นะ แต่ผมก็จะยังไม่ก่อน จะยังบางทีก็เอาไปออฟไปบวกเนี่ยนะ ก็อย่างเช่น ผมอยากให้ดาบของเล็กหน้าผมเนี่ยมันสุดๆไปเลยอะนะ ผมก็ยอมเอานี้มาโยน เห็นไหม ถ้าไม่อย่างนี้นะ ขึ้นยากมาก สีม่วงอ่ะ ขอบอกเลยขึ้นยากมาก เพราะฉะนั้นยอมเอามาโยนอย่างเงี้ยนะครับ โยนกันสดๆเลย บางคนบอกเสียดายจัง ผมบอกไม่เป็นไร <laughs> ผมตั้งใจเอาว่าแลกหน้าสายแท้งผมอยากให้มันตีแรงๆ เริ่มมาโยนไว้ก่อนนะครับ โอเคนะ ก็อย่างที่บอกแหละ กิจกรรมที่2 ในช่วงเวล 40 ก็คือการเฝ้าตีอสูรนี่แหละครับ เพื่อที่ว่าจะทำให้อัศวินนะครับของเราเนี่ยมีเครื่องประดับเสริมดีๆนะครับ ส่วนในเรื่องของภารกิจรายวันก็ยังคงต้องทำอยู่แหละครับ เพราะเราบอกแล้วว่าเราเป็นสายฟรีนะครับ เราก็ต้องสะสมไปเรื่อยๆนะครับ ส่วนสนามรบก็มีรอยแยกแห่งเวลาตัวนี้ก็ต้องเข้าอยู่แล้วล่ะครับนะครับ ช่วงนี้ยิ่งน่าเข้าใหญ่เลยเพราะมันเลือกได้ แล้วก็ถ้ำอันเศร้าโศกเพื่อที่จะเอาอะไร เพื่อที่หวังผลว่าจะมาเอาไอ้ตัวนี้ละสิฝึกฝนตัวละครเนี่ย ผมจะฝึกพาเอา ลงมาเป็นโยไกไงแล้วจะดึงกิมขึ้นไปอยู่ข้างบน ในแผนของผมที่ผมเคยคุยแต่คลิปแรกผมอยากจะเล่นพิเรนแบบนี้ดูนะครับจะดึงพาลงมาแต่ว่า ไอ้ตำราเนี่ยมันก็นะรู้สึกว่ามันจะเจออยู่ที่ตรงเนี้ยที่เดียวเลยเราต้องไปเสี่ยงเอานะครับแล้วก็ไอ้ตำราเล่มสีเขียวเนี่ยยังไงก็ 10% เหมือนกับไม่ ประโยชน์อะ <laughs> โอกาสความสำเร็จมันน้อยส่วนเล่มนี้มันก็ได้ยากพอสมควรนะครับก็กิจกรรมเวล 40 ที่ไม่ควรพลาดอันดับที่ 3 ก็คือเนี่ยฮะก็คือในส่วนของการ เข้าสู่สนามรบในโหมดของ ถ้ำอันเศร้าโศก <laughs> นะครับถ้ำอันเศร้าโศกส่วนแม่น้ำสายอัคคีก็เข้าไปลุ้นได้ขำๆนะครับนะฮะก็หวังว่า ช่วงนี้คนคงจะเริ่มมีการเล่นกันมากขึ้นและผมเชื่อว่าการฟาร์มมันก็คงมีแหละครับเพราะเห็นระดับเพื่อนๆเขาก็ค่อยๆขึ้นมานะครับก็คิดว่าน่าจะ เลเวลขึ้นกันมาได้ในช่วงเดือน2เดือนนี้ก็คงจะในเซิร์ฟเวอร์เนี่ยก็คงจะมีเลเวลสูงกันแล้วล่ะถึงตอนนั้นเนี่ยเราคงจะได้เห็นการอัปเดตครั้งใหญ่ในส่วนของ หอคอยสเกล่านะครับเอาอ่านงี้ป่ะนะครับแล้วก็ในส่วนของ การผจญภัย นะครับในด่านต่างๆเนี่ยวันๆมัวแต่ไปเก็บหาไอเทมเนี่ยยังไม่ได้ <laughs> ด่านยากยังผ่านไม่หมดเลยผมว่าหลายคนคงผ่านจบกันไปหมดแล้วละครับของผมยังเหลือเนี่ย4บทเนี่ย4บทเนี่ยยังผ่านไม่จบเลยแต่ผมงกไงเนี่ยผมพยายามจะเข้าซ้ำๆเพื่อได้30ไงเห็นไหมความงก <laughs> เพื่อจะเอาอะไรคือผลึกดาวมันเอาอยู่แล้วครบแต่ว่าเราอยากจะได้ไอ้เครื่องประดับไง ด้วยความงกก็เลยพยายามเข้าซ้ำๆอ่ะบางทีก็แอบเสียดายค่าพลังงานก็เลยไม่ได้เข้าไงเนี่ยเห็นไหม ด้วยความงกพยายามเข้าซ้ำอย่างนั้นแหละเนี่ยเพิ่งเปิดใหม่ นะครับ ก็40แล้ว รูปแบบการเล่นช่วงนี้ก็จะเปลี่ยนไปเป็นแบบช่วงหาของนะฮะเห็นบางคนไปโพสต์ กันในเฟซนะครับชวนเพื่อนกัน เวล40พูดคุยกันแล้วก็หาของหาอะไรอย่างเงี้ยผมว่ามันก็เป็นอีกกิจกรรมหนึ่งช่วงหนึ่งนะครับแต่ว่ามันอาจจะทำให้ ความรู้สึกตื่นเต้นในตัวเกมเนี่ยอาจจะมีลดลงไปบ้างแต่คิดว่าเดี๋ยวสิ่งเหล่านี้มันอาจจะถูกชดเชยด้วย กิจกรรมหรือด่านใหม่ๆที่จะเข้ามาเร็วๆนี้นะครับก็ ช่วงนี้ยังไงก็ย้ำกันอีกครั้งว่าเป็นช่วงที่เหมาะกับการฟาร์มนะครับเพราะว่าค่าพลังงาน ค่า ประสบการณ์อะไรเนี่ยมันก็หรือว่ารางวัลเนี่ยมันก็ยัง ได้2เท่าอยู่เพราะฉะนั้นเรายังไม่แน่ใจว่าตัวกิจกรรมนี้มันจะหมดเมื่อไหร่อย่างไรไงเพื่อนๆที่ยัง เลเวลยังไม่สูงหรือเป็นผู้เล่นใหม่เนี่ยก็รีบๆกันนะครับก็ปั่นช่วงนี้แหละผมว่าน่าจะได้ผลแล้วก็ขึ้นเร็วนะครับ ก็ใครที่เลเวล 40 แล้ว นะครับ มีกิจกรรมอะไรทำน่าสนใจบ้าง หรือมีอะไรที่ผมพูดไปตกหล่นบ้าง ก็มาแนะนำกันได้นะครับ ส่วนคนที่ยังเลเวลไม่ถึง 40 ก็พยายามต่อไป แล้วก็มีอะไรก็มาแชร์กันได้ตลอดในคลิปนี้นะครับ ส่วนผมช่วงนี้ก็คงจะต้องเนี่ยอยู่ตามประสาสายงกไปก่อนนะครับ ก็เก็บหอมรอมริบแล้วก็พยายาม อัปเกรดตัวละคร อัปเกรดไอเทมนะครับ แล้วก็อาจจะมี แวบๆบ้าง เพราะตอนนี้เนี่ยเผยไว้นิดนึงก็ได้ ตอนนี้มีแผน จะจับเนี่ยกินนอนเนี่ยผสมกับนักกวีอีเลีย นะครับ ก็ต้องปั้นนักกวีอีเลียเนี่ยให้เป็น 6 ดาวก่อน นะครับเนี่ยนักกวีอีเลียเนี่ยใครได้ตัวนี้บ้าง ผมว่ามันก็ไม่ค่อยจะมีอะไรนะตัวเนี้ย มันก็ไม่ค่อยจะมีอะไรอยู่นะ ปัญญาระยะกลางสนับสนุนไง ปัญญาระยะกลางสนับสนุนเราก็มีพาอยู่แล้วไง ก็เลยคิดว่าถ้าไงก็นักกวีอีเลียเนี่ย แล้วก็ตัวกินนอนเนี่ยผมก็ไม่ค่อยได้ใช้งานเลย ก็คิดว่าเดี๋ยวจะมีการปั้นนักกวีเนี่ยเพื่อเอามาผสมกับกินนอนนะครับ อาจจะเสียดายกินนอน แต่คิดว่าน่าจะลองลุ้นดู แต่ต้องปั้นกวีอีเลียก่อน แต่ว่าช่วงนี้เนื่องจากเป็นสายงก เก็บเงินเอาไปอัพตัว skill ทีม ก็เลยยังไม่เอาเงินมาอัพในส่วนของนักกวีนะครับ โอเค ก็เป็นการ พูดคุยบอกเล่า 90 กันนะครับ ก็ยังไงก็ขอให้เล่นเกมกันอย่างสนุกสนานนะครับ มีอะไรก็เอามาแชร์มาพูดคุยกันนะครับ เพื่อเป็น สังคมเกมที่ สนุกนะครับ ร่วมกันอย่างแท้จริง โอเคครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ